เออถ้ามันหน่วงมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
แต่ damage ก็แรงอยู่นะพี่ไม้แดงอะ
แรงดี
ตีสี่ทีอะ
เอาไงครับเอาไงครับ
ลุงบอกให้รอ
ไม่ได้พูดอะไรเลยกูฟังมึงเนี่ยไม่ได้พูดอะไร
แล้วเอาไงดีอะเอาไงดีอะลุง
ถามใจพวกมึงอะจะลุยหรือจะพอ ถ้าลุยก็หา รอนี่ไม่ได้ละ
กูตัดสินใจให้ไหมตัดสินใจให้ไหม
เล่นไปก่อนก็ได้
ไปลุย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 
ไปไปไป
เอางี้นี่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 ไม่ถ้าถ้าไม่อยากยอมแพ้เนี่ยเอา dog tag อะออกมาแจกคนละสิบอันนะไปสกอร์สองร้อยศูนย์อะสามร้อยศูนย์อะ
เออพี่ขอเดิน
ไม่ไม่สูไม่สูดิเฮ้ยเราไม่ได้กินไข่ไหมหรอ
มึงได้เล่นอีกทีปีหน้า
ไม่ได้กินไข่กูได้มานึงกูได้มานึง
เออเราไม่ได้กินไข่
ไม่ได้กินไข่เว้ย
ไปดีไปดีหาดีก็หาดีก็ไม่ได้เดี๋ยวปะ
คือรถดิ
อะไรครับปะ
คือรถ
พี่พี่มายังพี่
มานานแล้ว
โอเค
ไปครับ
นี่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 อยู่นี่
มึงจำรถได้ไหมเนี่ย
ได้เพื่อน
ไม่ล้อแตกว่ะลุง
คนยิงไงทำโง่
อืม
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
มาแล้ว
คนละครึ่งทางวะน่ะ
มาแล้ว
ถ้าเขาเข้ามารีบกลับไปที่เดิมผมว่าดี
เรากลับไปที่เดิมก็ได้นะ
ไม่จะเล่นก็เล่นเลย
ๆไปข้างหน้าดิกูจะพูดอะไรได้เนี่ยให้นี่ควาย
ลุงไงข้างหน้าไปลง
ลุงพวกเราชาย
ว่าไงผมว่างั้น
ก็ต้องเอาอยู่แล้วอะมึงมาทำอะไรอะ
น้อยใช่ไหมเล่นรถบัฟน้อยใช่ไหมลุง
มันไม่ยากค่ะ
ถ้าลุงถ้าลุงสั่งสั่งลงคือลงเลยนะเราจะเล่นตามที่ลุงสั่งนะ
ปกป้องพวกสลิม
สอง
ได้เลยพะยะ
พวกเจ้าพร้อมยัง
ชนรอบเดียวแล้วไปลงทางฝั่งขวานะ
มันมาแล้ว
มาแล้ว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 
สวย
ว้ายแท็กราคาถูก
ล่วงพี่หมู
โอเคน้องชายพี่
พวกเราร่วมคน
เร็ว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 
ก็มีดีแค่เทียสองแค่นั้นแหละ
ไปช่วยเพื่อนหน่อยเนี่ย
ซ้ายไปเล็กซ้ายไปเล็กซ้าย
ซ้ายไปซ้าย
ไปรอเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนล่วงเพื่อนล่วงแล้วอะไรอะอะไรอะอยู่เทหนึ่งแล้วมันไม่ไหวไงอยู่เทหนึ่งแล้วมันไม่ไหวไงมันเลยต้องลงมาไงคือมัน
ลงมาลงมาลงมา
ลงรวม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 
ลงกับเพื่อนลง
ลงมารวมลงมารวม
ลงกับเพื่อนลงกับเพื่อน
สีแดง จี ที พี สีแดง จี ที พี สีแดง
ไปรวม
จี ที พี แดง จี ที พี แดงรวม จี ที พี แดง มาเล่นดัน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 มาข้างหน้าดันมาเล่นดันมาเล่น
ขวาขวาดันขวาดันขวา
ตู้ดิชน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 ดิ
ชนชนชน
ชุบหน่อยชุบ
ตายไอ้หนุ่มควายตายควายตายวะควายควายตายเหี้ยควาย
ควายตาย
ควายตายอ่ะควายตายอ่ะ
ชุบเลยชุบเลย
ชุบหน่อยชุบหน่อยแนมแนมชุบได้
เด้งศพไว้เด้งศพไว้ผมไม่ตายผมไม่ตายพี่ไปเล่นต่อ
โง่ไง
เฮ้ยคนโดน
โง่ไง
คนโดนมัดราคาตีหัว
ช่วยชุบด้วยเพื่อนชุบด้วย
ได้ชุบชุบได้ชุบชุบเยอะๆพี่ซีชุบเยอะ
ชุบเลยชุบเลยเพื่อน
หน่อยเด็ก
โง่
ยิงหน่อยยิงหน่อยเจขวายิงหน่อยยิงหน่อยพี่
โชคผมล้มพี่
พี่เบบตายปะ
ผมล้มพี่สอนพี่ชุบได้ชุบได้
เพื่อน
ชุบ
ล้มเยอะ
ดันมาดันมาหน่อยอย่าวันอย่าวันดันมาดิ
มาดันมาหน่อยตอนนี้โดน
ตายกูตายกูตาย
พีซีแยกพีซีแยก
กูตายนะกูตายนะ
ขวามือพี่พี่ซูโดนขวามือนะพี่
ตรงนี้ช่วยหน่อย
ขวามือในร่อง
ดึงศพเลย
ช่วยหน่อย
ชุบหน่อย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 
เสียไม่ได้ดูเพื่อนนะอย่าสูงเกินนะเสียไม่ได้อย่าสูงเกิน
ชุบเลยชุบเลย
เขาจกอยู่ในพุ่ม
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
จกอยู่
ชุบได้นะพี่หยิกพี่
เฮ้ยช่วย
ลงลงลงชุบได้นะอยู่ในพุ่มนะ
นายนายอยู่
พี่พี่พี่ผมอยู่ในพุ่มชุบหน่อยพี่
มันชุบไม่ได้อ่ะ
เออเออไอสัตว์แม่งเอ้ยมาตายซะเท่เลยนะมึง
โอ้
ไม่ไม่
โทษโทษโทษ
เอาเพื่อนมาชุบไง
แล้วเตย
ตรงนี้ต้องชุบเยอะจริงปะ
มีอีกนะมีพี่
ไปเล่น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 มาเล่นมาเล่นมาเล่น
กูชุบใครวะ
ผมผมอีกคนนึง
ตายปะตายเป้า
ตายพี่ตาย
ไปเล่นไปนี่ไปเล่นไปเล่นเลย
มันเอาไปชุบมันเอาไปชุบมันเอาไปชุบตัวเฮ้ยเฮ้ยมันเอาไปชุบไกลมันเอาไปชุบไกล
นี่ชุบตายแล้วอ่ะ
มันเอามันเอาชุบไกลนะ
เจเจเจเด็กนี้เจ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เล่นสายฟ้า
เฮ้ยยิงเตย
มาเล่นมาเล่นมาเล่นมาบูท
โอ้ยโดนอย่างเดียวเลยว่ะเนิ่ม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 
เฮ้ยบอกไม่มาบูท
กี่หลังกี่
โง่ว่ะเหี้ยแป๊บนึงเตน
มันชุบไม่ได้ อย่าเพิ่ง
ถอยกลับมาถอยกลับมาอย่าไล่
ถอยกลับมาถอยกลับมา
เสียไม่ได้ถอยกลับมา
ถอยกลับมา
ตีอะไรพี่กู
ไอ้กลับมาอย่าไล่
อย่าไล่
ไล่อย่าไล่
เขตเหล่งโง่
ชูเพื่อนให้หมดชูเพื่อนให้หมดแล้วดันพร้อมกันชูเพื่อนให้หมดแล้วดันพร้อมกัน มารวม
จบไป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 จบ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 
ไปรวมไปรวมไปรวม
ไปรวมไปรวม
รวมเสียไม่ได้รวมเสียไม่ได้รวม
เดี๋ยวไม่ได้รวม
เก็บอาวุธแล้วครับเก็บอาวุธแล้วครับเก็บอาวุธแล้วครับ
ช่วยหน่อย
ไปนะเก็บอาวุธแล้วครับเก็บอาวุธแล้วครับ
หันขวาดอย
มึงก็มีดีแค่ tier สอง
เก็บแล้ว
ดันมาก่อนดันมาดันมา
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยมามามาสเต็มมานี่ปลดแล้ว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 
ไปไหนอ่ะ
รถเทียมาอยู่เลย
ไปไหนหรอแกงรถเทียไปไหนหรอเฮียเทียหนึ่งไม่ไหวหรอ
ยังรถเทียมาอยู่เลย
ตามมาตามมาสอนกูดีสอนกูดี
สอนสอนลุงหน่อยสอนลุงหน่อย
เล่นไปเล่น ไปเล่นปลดแล้วปลดแล้ว ตั้งสติ ดันไปอย่าเพิ่งห่วงจกตำรวจเขาจะจับดันไปก่อนดันไปก่อนดันไปก่อน
โอ้ยพวกมึงยัง
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
แก๊งแตกเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอแค่นั้นแหละ
อะไรวะอะไรกันวะ
เอาแม่งดิไอ้เหี้ย
แบแบชุบเพื่อนแบชุบเพื่อน
เล่นบูทนะมาบูทนะ
ตำรวจนั่นน่ะเขาแทงอ่ะเขาแทงอ่ะเอาแม่งดิ
อ่ะบูทบูทบูทเล่นทีละคนออกไปดิปักฉลามอ่ะเอ้ยเก็บอาวุธแล้วครับ
โอ้ทำไมมันแดก
ปลดหน่อยพี่เปาข้างหลังปลดหน่อยพี่เปาข้างหลังพี่เปาข้างหลัง
มานี่พี่หยิกมานี่มานี่นี่พี่หยิกมานี่
มันเกิดเนี่ยมันเกิดเนี่ยโอ้ย
ไปไปดันไปช่วยดันมาช่วยดีพี่เปาดันไปช่วยเพื่อนดันไปช่วยเพื่อนหน่อย
อะไรโง่
ดันไปช่วยเพื่อนดันไปช่วยเพื่อนดันไปช่วยเพื่อนก่อน
ไอ้เหี้ยพูดอะไรไอ้เหี้ย
โลโซนมีตรงนี้พี่ซูพี่ซูพี่ซูตัวนี้ตัวนี้
มันไม่ได้ยากอะไรเลยเฮ้ยเอ้ย
ไปไปไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ตายเมื่อไหร่สัตว์
พี่กูตายแล้วทำไม
จบไป
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
หมดว่ะไอ้เหี้ย
พี่ตีชุบเพื่อนมันจกมันจกมันจกเห็นไหมเนี่ย
พี่สายฟ้าระวังมันมาพี่
อ่ะพี่สภาระวังพี่
เออเออ
ลุงระวังเอาเพื่อนไปชุบ
ร้องแค่ไหนวะพี่
ไอ้มาช่วยตรงนี้หน่อย
มาช่วยเพื่อนดิดันมาช่วยเพื่อนดิเฮ้ยไอ้เขือมึงทำอะไรน่ะ
โทษลุง
เออเก็บอาวุธแล้วฮะ
ไม่ได้ควักอาวุธนะตำรวจล็อกแบบ
ปลดกูดิเฉินเฉินหลงกลับมา กลับมา
นี่มานี่มา
ปลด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 ไปตาแบ็ครถแบ็คใช้ปืนกลับมาใช้ปืนแบ็ค
ร้องเหรอ
ตรงนี้ชุบได้ชุบได้
เพื่อนหน่อยพี่หมู
เฮ้ยทำไม
ชุบชุบชุบเพื่อนบีตีชุบ
ว้าว
เฮ้ยพี่ดาโดนพี่ส้ม
เฮ้ย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ส้มส้มเอาเอาล้มอยู่
ไปไหนเลยไอ้เหี้ย
ให้กูอยู่เพื่ออะไรกูถามแค่นี้โอ้โหมันเยอะสัตว์
พี่ส้มพี่ส้มชุบหน่อยพี่
เฮ้ยส้มชุบดิเขาบอกให้ชุบส้มฟังทีมส้ม
ลองลองลอง
ส้มฟังทีมเขาบอกให้ชุบ
พี่ส้มชุบหน่อย
มึงพูดดิมึงพูดดิแก๊งใครแตกนะ
ปลดให้กูด้วยปลดให้กูด้วยปลดให้กูด้วย
อ่า
เพื่อนแป๊บแป๊บ กูมีอยู่กูมีอยู่
ยิง
จับนะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยออกได้ออก
เฮ้ยออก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 ได้แล้วได้แล้ว
เลยออกได้
ออกได้ออกนะเพื่อนโดนจับเยอะ
เอากูแล้วนั่นแน่
เอาแล้วคุณตำรวจไม่ยิงหรอเขาหรอครับเขามาปาดกลางวงอ่ะเอออย่างนี้ไม่จับ
ก๊อตออกยัง
อะไรจะ
เนี่ยเข้ามาปาดกลางวงออกดีก็ออก
ดีอาวุธนะคะ
เราได้เยอะแล้ว
เฮ้ยมาชุบกูดิเฉินหลงชุบกูก่อนอุ้มกูไปก่อนอย่าอุ้มคนอื่นอุ้มเขาทำไม
สวย
เฮ้ยปลดล็อกหน่อยปลดล็อกหน่อย
ชุบ
ปลดแล้วว่ะ
ชุบเลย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 กดชุบเลย
ตำรวจ
ชุบหมดแล้ว
ไม่ออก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 ได้ออกนะมัน
มึงเอาไหมนี่เบ้มึงเอาไหมนี่
เกิดมันเกิด
โง่เฮียอะไร
เพื่อนโดนจับไปหมดแล้วนะ
โง่
กระจอกจัดเมื่อกี้ปากดีเยอะ
เงียบกริบตอนนี้เงียบ
กริบงงตอนนี้เงียบกริบ
เฮ้ยห่วงแต่เล่นนะ
แม่งด่าบอกว่ารถ
เฮ้ยมาช่วยเพื่อนก่อนดิยืนทำพระแสงอะไรอะตรงนั้นนะ
ผมล็อกมืออยู่ผมล็อก
เดี๋ยวล็อกมือ
ปลดล็อกมือหน่อยปลดล็อกมือหน่อย
เราไปหาเพื่อน
สไลด์ดิแล้วก็สไลด์ให้เขา
รถเทียบปะล่ะ
ง่าย
ปลดให้หน่อยปลดให้หน่อย
อยู่อยู่
มาพี่แม่เข้าตัวเองส่งรถเทียร์
กระลำกระลำกระลำ
ตายไปนะพี่ตายปะ
บนหน่อยบนหน่อยบนหน่อยเอ้ยมันไม่ไม่
เขาบวกต่อเขาบวกต่อรีบฟื้นตัวเองหน่อยดีอย่าเหม่อกันดิ
เฮ้ยรีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน
เขาจะบวกต่อ
ไปไปออกเลยออกเลยออกเลย
ไหวครับลุงไหวครับไหวครับดูเพื่อนหน่อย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 
ไหว
ได้ดอกแหกจากไข่เลยปะจกไข่กับบะหมี่
ถอยมาถอยมา
เดี๋ยวปลดให้มานี่
ตีแล้ว
อันนี้คือรีไฟแล้วใช่ไหม
ไปเลยลุงผมต้องแท็กซี่ผมเยอะไปก่อนลุง
ไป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 ขึ้นรถ
ไปเลยไปเลย แล้วทิ้งกูไว้ตรงนี้ก็ได้
ครับพี่ครับพี่